OFL Per Hya Sunscreen S P F ห้าสิบ พี เอ เคยรู้สึกไหม ปัญหาของครีมกันแดดที่พบเจอ เหนียวเหนอะหนะ เนื้อครีมหนัก ไม่ซึมซับลงไปในชั้นผิว ระคายเคืองแพ้ง่าย ไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของการป้องกัน ปัญหากวนใจเหล่านั้นจะหมดไป ด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดเป็นระยะเวลานาน ช่วยฟื้นฟูและบำรุงผิวที่แห้งและมีริ้วรอย ให้กลับมาชุ่มชื้น ฟื้นฟูสภาพผิวให้กลับมาแข็งแรง เนื้อสัมผัสครีมบางเบา ใช้ง่าย ลดการระคายเคืองผิว ปลอดภัยสำหรับผิวทุกวัย เพราะมีส่วนผสมของโปรตีนจากหอยมุก ที่ช่วยให้ตัวครีมซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายขึ้น ช่วยบำรุงผิว ฟื้นฟูผิวให้แข็งแรง และยังช่วยปกป้องผิวอีกขั้น และยังมีสารสกัดจากรากซูคิวเทเลเรีย สารต่อต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบของผิวที่เกิดจากแสงแดด ป้องกันริ้วรอยที่เกิดก่อนวัย พร้อมทั้งช่วยปรับสมดุลผิวให้ดีขึ้น ในครีมยังมีส่วนผสมที่ช่วยเพิ่มการทำงานของตัวครีม เสริมสร้างการป้องกันมากขึ้นจากรากชะเอม รากโซโฟรา ว่านหางจระเข้ ที่เสริมการทำงานต้านการอักเสบของผิว ช่วยปรับสีผิวให้เรียบเนียนสม่ำเสมอ เสริมการป้องกันผิวจากแสงแดด และที่สำคัญ สารสกัดจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล ที่ช่วยทำให้ผิวเราได้รับการปกป้องมากขึ้น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ช่วยฟื้นฟูผิวที่แห้งเสียและหยาบกร้าน และส่วนผสมหลักสำคัญ วิตามิน อี ที่ดีต่อผิวเป็นอย่างมาก ทำให้ผิวเราดูเนียน ขาวสว่าง และดูชุ่มชื้นไม่แห้งเสีย สัมผัสผิวที่เนียนนุ่ม ไม่หยาบกร้าน พร้อมสารสกัดไฮยาลูรอนิก อีกหลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็น Hyaluronic Acid Sodium Hyaluronate Potassium Hyaluronate Sodium Acetylated Hyaluronate Hydroxypropyl Trimonium Hyaluronate Hydrolyzed Hyaluronic Acid ยังมีน้ำมันสกัดที่ได้จากสควอลีน ที่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกับสารสกัดอื่น ๆ ช่วยให้ผิวดูชุ่มชื้น ฟูอิ่มเอิบ ไม่แห้งกร้านและหยาบกร้าน ลดเลือนริ้วรอย พร้อมทั้งซิงค์ออกไซด์ป้องกันแสง ยู วี และรังสีที่เป็นอันตรายต่อผิว ช่วยลดการระคายเคือง อักเสบ และมีความอ่อนโยนต่อผิว เหมาะกับผิวแพ้ง่าย ไทเทเนียมไดออกไซด์ช่วยป้องกันรังสี เหมาะกับผิวที่แพ้ง่าย เปราะบาง ทำให้ไม่เกิดการระคายเคืองต่อผิว Tinosorb S ทำให้สารบำรุงมีความเสถียรสูง ไม่สลายตัวได้ง่ายเมื่อเจอแสงแดด Tinosorb M ลดอัตราการเกิดริ้วรอยก่อนวัย Salisol โอ เอ็ม ซี ป้องกันรังสีที่เป็นเหตุให้เกิดจุดด่างดำบนผิว ลดความเสี่ยงของการเกิดผิวคล้ำเสีย ช่วยปกป้องคอลลาเจนในชั้นผิวให้ชุ่มชื้นอยู่เสมอ OFL Per Hya Sunscreen S P F ห้าสิบ พี เอ ครีมกันแดดที่เป็นมากกว่าครีมกันแดด เพราะยังเป็นตัวช่วยในการบำรุงและปกป้องผิวของคุณจากรังสี ช่วยให้ผิวกระจ่างใส
ลดเลือนริ้วรอยและจุดด่างดำ พร้อมคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิวของคุณ
OFL Peptide สิบสอง D Hya Moisturizing Cream ปัญหาที่คุณพบเจอสำหรับเซรั่มที่ใช้ ผิวมันหรือเหนอะหนะ รู้สึกไม่สบายผิว เกิดปัญหาสิวอุดตันหรือสิวเห่อตามมา ระคายเคืองผิว แสบผิว ตัวเซรั่มไม่ซึมซับลงไปในผิว ปัญหานี้แก้ได้ไม่ยากสำหรับ OFL Peptide สิบสอง D Hya Moisturizing Cream ที่จะมาเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวของคุณ ฟื้นฟูผิวจากภายใน ลดอาการแสบและระคายเคืองผิว เสริมเกราะป้องกันให้กับชั้นผิว โดยส่วนผสมสารต่อต้านอนุมูลอิสระ สิบสอง Peptide Complex สารสกัดที่รวบรวมเอาคุณประโยชน์ที่ดีที่สุดทั้ง สิบสอง ชนิดมาทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยฟื้นฟูผิวของคุณให้กลับมาสดชื่นอิ่มเอม ทำให้ผิวเด้งฟู นิ่มนวล ไม่หยาบแห้ง พร้อมนวัตกรรมไฮยาลูรอนิกทั้ง สิบเอ็ด ชนิด ที่ทำให้ผิวคุณแข็งแรง ชุ่มชื้น และช่วยให้ผิวของคุณมีความยืดหยุ่น ลดเลือนริ้วรอย จุดดำบนผิว และนวัตกรรมเทคโนโลยีโพลีเซล ที่นำประสิทธิภาพของสเต็มเซลล์จากพืช และ อาร์ เอ็น เอ ขนาดเล็กมาใช้ประโยชน์กับผิว ทำให้ผิวสามารถดูดและซึมซับเซรั่มบำรุงได้อย่างเต็มที่ และมีประสิทธิภาพ จากการทดสอบพบว่าผู้หญิงที่ได้รับการทาครีมหรือเซรั่มที่มีโพลีเซล ควินส์และพลาเซโบ ผิวจะมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ริ้วรอยแลดูลดลง ทำให้ผิวหน้าดูเด้งกระชับดูอ่อนกว่าวัย พร้อมทั้งยังมีไนอาซินาไมด์หรือวิตามิน บี สาม ที่ช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ ลดเลือนริ้วรอย สควาเลน น้ำมันสกัดธรรมชาติจากสควาเลน ช่วยเติมความชุ่มชื้นของผิว ทำให้ผิวนุ่มเด้ง มีสุขภาพผิวที่ดี กลูโคไบรท์ สารสกัดที่ช่วยทำให้ผิวแลดูสว่าง อ่อนโยนต่อผิว ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียน OFL Peptide สิบสอง D Hya Moisturizing Cream ตัวช่วยปกป้องและดูแลผิว เพื่อผิวที่มีสุขภาพดี แลดูอ่อนกว่าวัย